มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่เจ้าโว้ยนางเอกใหม่ช่อง 3 ใส่ชุดนี้เดินห้างทำเอาคนมองตาไม่กระพริบเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งนางเอกเจนใหม่ของช่อง 3 ที่กำลังเป็นที่น่าจับตามองอย่างมากสำหรับเก๋ไก๋สไลเดอร์ ไม่ว่าเธอจะโพสต์ภาพอะไรออกมาเรียกยอดไลค์จากแฟนคลับอย่างมหาศาลนะคะ ล่าสุดค่ะเก๋ไก๋ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง แต่งตัวชุดเดรสสายเดี่ยวเดินห้าง ซึ่งชุดมันก็แซ่บจนหลายคนเห็นแล้วต้องแซวเลยค่ะ โดยมีคอมเมนต์บอกว่าชอบเก๋แต่งตัวแบบนี้ สวยธรรมชาติ เซ็กซี่ ธรรมชาติไม่พยายาม นี่แหละเก๋ไก๋เวอร์ชั่น 2024 สวยแซ่บเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆ การแต่งตัวเก๋มาก love ออร่าดาราสุดๆ เก๋แต่งแบบนี้สวยแบบไฟลุกมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ